บ่ได้ไปก็
นี่เด้
จักแนวใด ว่าแม่นจากกันไปเลยเด้
นี่ของเพิ่นนี่
บ่ปีหน้าก็มาได้
ลีกลีกให้ยายลั่นของ
ปีนี้มาต่ออายุ คันบ่มาต่อปีนี้
เอามาให้ยายพินแน่ให้ยายพินแน่
สร้างบันไดนี่ บันไดห่างแน่ก็ขึ้นสวรรค์บ่ฮอดเด้พี่น้อง มันก้าวกว้างก้าวยาวหลายขึ้นบ่ฮอดเด้ มันต้องติดต่อเลย ต่อเนื่องเลยเนาะ ชื่อจังได๋ เรามาแต่ไส เอานางงาม เพิ่นมา 100 บาทอีกเด้นี่ มาอีก
เพิ่นแจกขนมซอยก็บ่ไป
100 บาท
ค่อยใช้ให้ไล่คุบเอา
พี่น้อง ของพวกพี่น้อง หามาด้วยบริสุทธิ์เด้ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์เด้
โอ้ย ระวังเงินมันได้เบิ่งในหัว เขาเจ้า
จักหน่อยนี่
ไว้แต่ในอีแป้
ถวายทานแล้วนี่
บอกบ่ฟัง
มันสิอ่านกันไหน คือโรงทานเกิดมาจังใด การทานโรงทานนี่ เป็นหยังโรงทานจะเกิด เกิดมาด้วยสาเหตุใด คือมีในกาลครั้งหนึ่ง เว้านิทานสู่ฟังเด้อ ให้เข้าใจเด้อ ให้เข้าใจ มีพระเจ้าพิมพิเสนอยู่ในกรุงสาวัตถีตอนนั้น
เอาหมด
คิดเห็นว่าพระ